Watch out! Marked a location.
โมโลตอฟเนียนโมโลตอฟ
โอ้โอ้ เว้ยสัตว์ยิงกูเหรอยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอกูมีเพื่อนไอ้สัตว์กูกูมีเพื่อน
Someone has been here. Help!
อย่ามาติ่มแถวนี้ไอ้สัตว์อย่ามาติ่มแถว นี้
Watch out!
มีตรงเพื่อนมี
Help! Help!
ที่กองแดงที่ที่กองแดง
ส่วนอีกไอ้ตี้หนึ่งอะ
เรื่องอันนี้ไม่รู้ระวังระวังไว้ก่อนล้มไม่เฉยเออเออที่ข้างบนอะมันล้มไม่เฉย
I need a side scope.
เธอหักตูดผม ผมจึงหัก
เมื่อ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 เธอเตะตูดผม ผมเอาเอา
ผมจึงตอกสดเธอ
อืม โคตรเยอะเหี้ยมันเหี้ยมาก So let me go. Oh, oh, the bed right. I don't care how long.
เธอ
Summer. โอ้ย มาเด็ด
แม่งจะวิ่งไปไหนได้วะไอ้เหี้ย
Someone has been here.
นั่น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 สลัน ไม่พร้อมไอ้สัตว์ กูอยากอยู่บ้าน กูอยากชัก
มันเห็นเพื่อนสไลด์วะเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่ได้มีเอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไหว
มีเขียวก่อนมีเขียว
ว่า
I need a side.
มีเขียว นั่งติ๋มมีเหี้ยนั่งเอ๋อเลย
เออ
สติลนั่งเอ๋อเฮ้ย
คนเดียวเลย
กูได้แล้ว
ได้อะไรวะ
เอ เค เอ คอบบ้า
เช็ดเค จะมากหมูจะมาก ส่วนที่มันยิงได้สีชมพูนะ ของเบอร์สี่อ่ะ
มันดรอป มันดรอปมันดรอปมันดรอป
ของเบอร์สี่เป็นเอ็มเคชมพูนะของเบอร์สี่เป็น เอ็ม เค ชมพู
Form up on me.
เฮ้ยไอเอ็นมาแล้วไอไอเอ็นมาแล้วเหี้ยไอเอ็นมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
Form up on me.
มันมาแล้ว
โอ้มดาว
เอ เค เอคอบบ้าอ้าว
กรรมตะกรรมบุญดาบุญดารมะบุญดา บุญดารมะชินดารมะวันแตงกี้สำหรับยาน้ำนะ ชินุนดารมะ อ้ายิงไปห้าศพ โอ้ย